สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูวิธีการ DIY น้องหมี Baby Three จากน้องถั่วโต้เปากันค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นน้องหมีน้ำผึ้งตัวนี้นะคะ ปอยชอบหมีตัวนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ ตัวหัวเนี่ยจะมาจากน้องโต้เปาตัวนี้นะคะ เป็นน้องโต้เปาตัวหน้ากล่องเลยค่ะ น้องจะเป็นหมีแล้วก็มีผึ้งอยู่ที่หูแบบนี้นะคะ ปอยชอบน้องตัวนี้มากๆค่ะ ก็เลยอยากให้น้องมีตัวเพื่อที่จะเอามาแต่งตัวได้นะคะ แล้วก็อยากจะเปลี่ยนหน้าน้องให้เป็น Baby Three แบบนี้ค่ะ ปอยก็เลยเอาหน้าของน้องเนี่ยมาเปลี่ยนกับน้อง Baby Three ผลไม้นะคะ สำหรับวิธีการเปลี่ยนหน้าเนี่ยก็อย่างที่ปอยเคยสาธิตไปแล้วค่ะ วิธีก็ง่ายๆเลยนะคะ คือแงะหน้าของน้องทั้งสองตัวออกมาค่ะ อันนี้ปอยเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ แงะหน้าน้องทั้งสองตัวออกมา แล้วก็ใช้เข็มเลาะแบบนี้นะคะ เลาะด้ายที่เย็บกึ่งกลางออกค่ะ พอเลาะออกมาแล้ว เราก็จะสามารถเอาฐานหน้าของน้องออกมาได้นะคะ นี่ แล้วเราก็เอาฐานหน้าของน้องโต้เปากับน้อง Baby Three เนี่ยมาใส่สลับกันค่ะ เพื่อที่จะใส่ตัวหน้าของน้องลงไปได้พอดีนะคะ พอสลับใส่แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็เอาหน้าน้องใส่ลงไปได้เลยค่ะ แบบนี้ น้อง Baby Three ผลไม้ก็จะเป็นหน้าของน้องโต้เปาแบบนี้นะคะ ส่วนหน้าของน้องโต้เปาหมีก็จะกลายเป็นหน้าของ Baby Three ค่ะ อันนี้ปอยเย็บปิดเรียบร้อย ใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ พอน้องหมีโต้เปาใส่เป็นหน้าน้อง Baby Three เราก็ดูน่ารักมากๆนะคะ ปอยถูกใจมากๆเลยค่ะ ทีนี้มาดูที่ส่วนของตัวน้องกันบ้างนะคะ ไปถอดเสื้อออกก่อนค่ะ นี่ค่ะ สำหรับส่วนของตัวน้องหมีเนี่ย ปอยใช้เป็น Baby Three คอหัวโตนะคะ เดี๋ยวปอยจะหยิบให้ดูค่ะ ปอยใช้ส่วนตัวของน้องหมีคอหัวโตแบบนี้นะคะ มาเลาะออกค่ะ เพราะว่าปอยมีน้องหมีหัวโตซ้ำหลายตัวมากๆนะคะ อันนี้เป็นตัวที่เลาะออกมาแล้วนะคะ วิธีเลาะก็ง่ายๆค่ะ แค่เอาเข็มเลาะเนี่ย เลาะระหว่างหัวกับตัวของน้องนะคะ จะมีรอยเย็บอยู่ค่ะ เลาะไปรอบๆ ตัวน้องก็จะหลุดออกจากหัวลักษณะนี้นะคะ นี่ก็จะเหลือเป็นหัวแล้วก็ตัวค่ะ หลังจากที่เราเลาะตัวน้องออกมาแล้วเนี่ย เราก็เอาตัวน้องเย็บติดกับหัวของน้องโต้เปานะคะ น้องโต้เปาเนี่ยเดิมจะมีหางด้วยค่ะ จะเป็นหางติดอยู่ตรงนี้ ปอยก็ใช้กรรไกรตัดออกนะคะ แล้วก็เย็บตัวติดเข้าไปค่ะ วิธีเย็บก็ง่ายๆนะคะ ใช้เข็มกับด้ายธรรมดา ปอยใช้เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ เย็บให้ส่วนตัวเนี่ยติดกับหัวค่ะ นี่แค่นี้ก็ได้เป็นน้องหมีน้ำผึ้งที่มีตัวแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนละสีแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเวลาใส่เสื้อเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมองไม่เห็นนะคะ นี่ค่ะ พอแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องก็จะดูน่ารักแบบนี้เลยนะคะ เป็นน้องหมีแต่งตัวได้ปอยชอบมากๆค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองเทียบขนาดกับ Baby ที วี สาม แล้วก็มาการองให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เทียบกับ Baby three v สาม ก็จะประมาณนี้นะคะ น้องจะตัวเล็กกว่าอยู่เล็กน้อยค่ะ แต่ว่าใช้หน้าไซส์เดียวกันนะคะ หน้าที่ใช้จะเป็นหน้าไซส์ standard ค่ะ เป็นหน้าของ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม ผลไม้สัตว์ทะเลพวกนี้นะคะ ทีนี้ต่อมาเดี๋ยวลองเทียบกับคอมาการองค่ะ อันนี้เทียบขนาดกับคอมาการองก็จะใกล้เคียงกันนะคะสำหรับขนาดตัวแต่ว่าหัวจะโตกว่าเล็กน้อยค่ะ ก็จะได้เป็นน้องหมีตัวประมาณนี้นะคะ สำหรับน้องหมีโต้เปาค่ะ อันนี้ปอยทำออกมาแล้วถูกใจมากๆนะคะปอยชอบมากก็เลยเอามาทำคลิปให้ดูกันค่ะ เผื่อใครจะชอบเหมือนกันแล้วเอาไปทำตามนะคะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ และจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ